สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน อีกเรื่องหนึ่งครับ ที่รายการสองยามได้รับความกรุณาจากอาจารย์ขลุ่ย บ้านข่อยแห่งดินแดนรถม้าเมืองลำปาง ในเรื่อง จ่าเพียร วีรบุรุษนักสู้แห่งเทือกเขาบูโด จากที่ได้อ่านการแสดงความคิดเห็นผู้ติดตามรายการสองยามท่านหนึ่งอยากจะทราบเรื่องราวของพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา ผมจึงใคร่ขออาสาที่จะนำเอาประวัติและผลงานของวีรบุรุษท่านนี้มานำเสนอ แม้ผมจะไม่ได้รู้จักกับจ่าเพียรเป็นการส่วนตัว แต่จากการที่ผมเคยติดตามผลงานของท่าน ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตผมจึงกล้าการันตีว่านายตำรวจคนนี้ นับว่าเป็นตำรวจนักต่อสู้เพื่อแผ่นดินโดยแท้จริงเป็นตำรวจน้ำดีมีอุดมการณ์ไม่แพ้นักต่อสู้คนอื่นๆแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าในช่วงบั้นปลายของชีวิตก่อนวัยเกษียณของท่าน ก็ต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าเสียดาย และน่าเศร้าใจเป็นอย่างยิ่งกับการทำงานล่าช้าของกระบวนการและระบบข้าราชการไทย ก่อนจะได้เล่าเรื่องราวของพลตำรวจเอกสมเพียร ใครขอพูดถึงประสบการณ์ของตนเองสักเล็กน้อย ผมจำได้ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ น้องสาวผมได้แต่งงานกับตำรวจยศสิบตำรวจโทเป็นคนจังหวัดสระบุรี เธอแต่งงานได้เพียงหกเดือน สามีก็เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการ ช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมพอดี ผมจึงมีโอกาสกลับมาที่บ้าน เช้าวันนั้น สามีของน้องสาวได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ให้ขับรถออกตรวจท้องที่บริเวณบ้านน้อยป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว พื้นที่บริเวณนี้เป็นรอยต่อระหว่างไทยกัมพูชา ก่อนหน้านี้ประเทศกัมพูชากำลังเกิดสงครามระหว่างชนชาติด้วยกันเอง ทหารเขมรแดงได้วางกับระเบิดไว้มากมาย อาจเป็นคราวเคราะห์ของน้องเขยผม รถยนต์ที่เขาขับไปเหยียบกับระเบิดจนตัวเขาเสียชีวิตคาที่ ส่วนสารวัตรใหญ่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจ ทางเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ทันเวลาจึงรอดชีวิต นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นใกล้ตัวกับครอบครัวผม แม้เขาไม่ได้เป็นพี่น้องโดยตรงแต่เขาก็เป็นเสมือนญาติเพราะศักดิ์ศรีของเขาคือน้องเขย เขาได้รับการปูนบำเหน็จจากสิบตำรวจโทเป็นพันตำรวจโท ถามว่าทางพ่อแม่ผู้เสียชีวิตและน้องสาวผมพึงพอใจกับตำแหน่งที่ได้รับการปูนบำเหน็จหรือไม่ คงตอบได้เช่นเดียวกับภริยาของพันตำรวจเอกสมเพียร นี่คือความเสียสละของเจ้าหน้าที่ของรัฐคนหนึ่งที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในสนามชายแดนในอดีตที่ผมนำมาบอกเล่า ย้อนกลับมาถึงตำรวจน้ำดีของไทยที่ผมประทับใจและชื่นชม นั่นก็คือพลตำรวจเอกสมเพียร ดังที่จะขอเล่าประวัติและผลงานตลอดจนการเป็นผู้บังคับบัญชาที่ดีของท่านที่มีต่อลูกน้องอันน่าบูชาน่ายกย่องดังนี้ครับ พันตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยาเป็นชาวสงขลาได้รับฉายาหลายชื่อเช่นจ่าเพียรนักสู้แห่งเทือกเขาบูโด จ่าเพียรมือปราบและจ่าเพียรขาเหล็ก ซึ่งหมายถึงการที่พันตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยายึดการลาดตระเวนด้วยเท้าเป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่แม้จะมียศเป็นพันตำรวจเอกแต่ชาวบ้านก็ยังเรียกจ่าเพียรพลตำรวจเอกสมเพียรยศเมื่อเสียชีวิตแล้วเป็นบุตรคนที่สี่ในจำนวนพี่น้องทั้งสิ้นสิบคน มารดาชื่อนางไกร ชาวบ้านวังใหญ่จังหวัดสงขลาบิดาชื่อนายโกแซ่เจงชาวจีนอพยพมาจากไหหลำ เมื่อแรกเกิดจ่าเพียรมีชื่อว่าเนียบ ที่ตำบลวังใหญ่ อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมัธยมเทพา มัธยมศึกษาตอนปลายจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนตำรวจภูธรเก้าจังหวัดยะลาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เริ่มต้นชีวิตรับราชการตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา ซึ่งในขณะนั้น พื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตเคลื่อนไหวของขบวนการโจรก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดน ทำให้ภาครัฐต้องระดมสรรพกำลังทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง เข้าไปแย่งชิงมวลชนและดูแลความสงบเรียบร้อย หลายครั้งที่เกิดการปะทะ ทำให้มีการสูญเสียอย่างหนักทั้งสองฝ่าย จ่าเพียรเคยต่อกรกับกลุ่มที่ยืนตรงข้ามกับรัฐแทบทุกกลุ่ม ทั้งโจรจีนคอมมิวนิสต์ขบวนการโจรก่อการร้ายและกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ แรกๆจ่าเพียรปฏิบัติหน้าที่ใหม่ๆเคยถูกผู้บังคับบัญชาตำหนิว่าเป็นคนใจไม่ถึง แต่จริงๆหาเป็นเช่นนั้นไม่ เขาได้พยายามศึกษารุ่นพี่ๆและปฏิบัติหน้าที่ต่างหาก และต่อมาเขาก็ได้ใช้ประสบการณ์และความกล้าหาญให้ผู้บังคับบัญชาได้เห็นจนเป็นที่ไว้วางใจ นี่จึงเป็นเหตุที่ ทำให้นายได้มอบหมายให้เข้าปะทะกับกองโจรแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน จากที่ผมได้รับฟังการให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ช่องหนึ่ง เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก่อนเสียชีวิต ยี่สิบ วัน เขาเล่าว่า เคยผ่านการยิงปะทะมาแล้วนับร้อยครั้ง สามารถสังหารฝ่ายตรงข้ามยึดอาวุธปืนและที่พักเป็นจำนวนมาก ซึ่งผลในการนำกำลังเข้าปะทะกับโจรก่อการร้ายดังกล่าว ทำให้ได้รับบาดเจ็บทั้งเล็กน้อยและสาหัสถึงแปดครั้ง นี่คือตำรวจน้ำดีที่ผมขอสรรเสริญจากใจจริง แม้ในอดีตผมจะเคยชื่นชมวีรบุรุษนาแกในอดีตมาก่อน แต่วันนี้วันเวลาเปลี่ยนไป จุดยืนของเขาก็เปลี่ยนไป ผมจึงขอปิดและยุติความศรัทธาและจะไม่ขอจดจำสิ่งใดๆที่เขาเคยทำเคยมี เพื่อเป็นความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ภาคใต้ในอดีต และให้ได้เห็นภาพถึงความเสี่ยงภัยของตำรวจทุกนายรวมทั้งจ่าเพียร ผมจึงขอเล่าในเชิงประวัติศาสตร์ที่มาของความไม่สงบในภาคใต้ในอดีตจนถึงปัจจุบันสักเล็กน้อยเพื่อทำให้ท่านได้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น สถานการณ์ความไม่สงบในภาคใต้ของไทยหรือไฟใต้เป็นความขัดแย้งที่อยู่ในภาคใต้ของประเทศไทยย้อนกลับไปในอดีตก่อนที่จะเกิดปัญหาความขัดแย้งของปัญหาสามจังหวัดภาคใต้ในภูมิภาคปัตตานีมาลายู ได้เคยถูกไทยปกครองมาก่อน ยกเว้นรัฐกาลันตันและณเวลานั้นอดีตรัฐสุลต่านปัตตานีซึ่งมีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยได้แก่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส ตลอดจนบางส่วนของจังหวัดสงขลาที่อยู่ใกล้เคียง และส่วนตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศมาเลเซีย สาเหตุที่เกิดปัญหาความไม่สงบส่วนหนึ่งมาจากการก่อการการแยกออกจากเชื้อชาติและศาสนาของคนที่อาศัยดั้งเดิมและมีความเป็นชาตินิยมนั่นเอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า พลตำรวจเอกสมเพียรในขณะที่ยังมียศจ่าตำรวจเปิดฉากยิงปะทะกับขบวนการโจรก่อการร้ายกลุ่มนายลาเตะเจาะปันตัง ที่จับตำรวจและครอบครัวไปเรียกค่าไถ่ที่เทือกเขาเจาะปันตังอำเภอบันนังสตา ผลจากการปะทะกันเขาถูกสะเก็ดระเบิดที่ขาซ้ายและหน้าอก ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลา และจากการปะทะในครั้งนี้ทำให้ขาข้างซ้ายแทบพิการ ช่วงเวลาที่ผ่านมานี้จ่าเพียรยังได้อุทิศตนนำลูกน้องเข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ยิงปะทะกับขบวนการโจรก่อการร้ายกลุ่มนายคอเดแกแตะกับพวกประมาณสามสิบคนที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา ถูกยิงที่ต้นขาขวากระสุนฝังใน ตลอดระยะเวลาของการทำงานของจ่าเพียร ในพื้นที่ที่เขารับผิดชอบเขาได้ปฏิบัติงานจนบางทีบางครั้งทำให้ครอบครัวคือภริยาและลูกรู้สึกน้อยใจในตัวเขามากดังเช่นครั้งหนึ่งที่ภริยาได้มาแวะเยี่ยมจ่าเพียรณที่ทำงาน ทั้งทั้งที่พันตำรวจเอกในขณะนั้นมีตำแหน่งเป็นผู้กำกับ ซึ่งสามารถที่จะสั่งการให้ลูกน้องขับรถมาส่งภริยาของตนที่หาดใหญ่ก็ได้ แต่เขากลับให้ภริยาที่มาเยี่ยมเดินทางกลับบ้านโดยรถโดยสารเอง ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆก็ตามอย่าว่าแต่งานเลี้ยงฉลองตามวาระในเทศกาลต่างๆเลย แม้แต่ลูกและภรรยาก็ไม่สามารถที่จะใช้นามสกุลเอกสมยาได้ อันเนื่องมาจากพันตำรวจเอกสมเพียรรู้ตัวเองดีว่า เอกสมยานั้นเป็นที่หมายปองของกลุ่มผู้ก่อการร้าย ซึ่งเป็นผลอันเนื่องมาจากการปราบปรามอย่างจริงจังของพันตำรวจเอกสมเพียร ทำให้ลูกเมียต้องยอมฝืนทนกลืนกล้ำฝืนกลั้นไม่ใช้นามสกุลเอกสมยาเพื่อความปลอดภัยตามความปรารถนาของเขา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พลตำรวจเอกสมเพียรกลับสู่บันนังสตา มารับตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบันนังสตา ติดยศพันตำรวจเอก ในขณะที่แผ่นดินกำลังลุกเป็นไฟ กลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่สามารถจัดตั้งแนวร่วมและกองกำลังรบขนาดเล็ก อาร์ เค เค เพื่อใช้ซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ให้ได้รับความสูญเสียเป็นจำนวนมาก ประชาชนผู้บริสุทธิ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารถูกลอบยิงวางระเบิดฆ่าตัดคอล้มตายเป็นใบไม้ร่วง นับเป็นงานหนักและท้าทายอย่างมาก แม้รูปแบบการก่อความไม่สงบของกลุ่มคนร้ายได้ปรับเปลี่ยนไปจากเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วมาก แต่อาศัยเป็นผู้ชำนาญในพื้นที่มาก่อน และมีแหล่งข่าวเก่าที่เคยทำงานร่วมกันในอดีต จึงไม่เกินความสามารถที่เขาผู้นี้จะสืบเสาะหาแหล่งกบดานและติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อความไม่สงบ และหลังจากเข้ามารับตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรสถานีบันนังสตาได้ไม่นาน วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดเข้าปิดล้อมตรวจค้นและยิงปะทะกับกลุ่มโจรก่อการร้ายที่บ้านเตี้ย หมู่ห้า ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา กลุ่มนายสุริมิงเปาะสา ที่ก่อเหตุร้ายในพื้นที่หลายครั้ง ผลการปะทะทำให้กลุ่มคนร้ายเสียชีวิตหกนาย สามารถยึดอาวุธปืนสงครามและยุทธภัณฑ์ได้เป็นจำนวนมาก จริงๆแล้วมีเหตุการณ์ปะทะกันอีกมากแต่ผมขอนำเสนอตอนที่สำคัญสำคัญเท่านั้น วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยในวันที่ สิบแปด ได้รับรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือว่า กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบของนายหะยีสการิยาหะยีสาเมาะ แกนนำสำคัญของกลุ่มก่อความไม่สงบกับพวกประมาณ สิบสาม คนได้ปรากฏตัวและหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่บ้านตือระหมู่ที่แปด ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา ยะลา จึงได้สนธิกำลังสามฝ่ายเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งการเข้าปฏิบัติการกระทำได้ยากลำบาก เนื่องจากมีแนวร่วมกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอยู่เต็มพื้นที่ และรอบๆจึงได้ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีโดยขนย้ายกำลังข้ามแม่น้ำปัตตานีซึ่งอยู่ตรงข้ามเป้าหมายเพื่อตัดโอกาสแจ้งข่าว จึงได้ลำเลียงกำลังพลข้ามแม่น้ำปัตตานีโดยใช้แพยางลอยคอเกาะกลุ่มกันท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากและเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง จากการยิงปะทะต่อสู้กับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในสถานการณ์ที่ไม่ได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามสามารถสังหารฝ่ายตรงข้ามจำนวนหนึ่งรายทราบชื่อนายเผาซีอาลีเมาะแนวร่วมคนสำคัญที่ก่อเหตุมาหลายครั้ง หากจะกล่าวถึงเรื่องการปะทะและปฏิบัติหน้าที่ของพันตำรวจเอกสมเพียรรายวัน คงต้องใช้เวลามากพอสมควร ผมจึงใคร่ขอสรุปสั้นๆว่า จ่าเพียรหรือพันตำรวจเอกสมเพียรได้ยืนอยู่ข้างหน้าและนำผู้ใต้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอาสาสมัครสนธิกำลังเข้าไปติดตามจับกุมคนร้ายในทุกพื้นที่บ่อยครั้งที่จ่าเพียรต้องกู้ระเบิดด้วยมือตนเองครั้งแล้วครั้งเล่า และในเหตุการณ์วันหนึ่งเขาต้องกู้ระเบิดถึงสิบสามลูกด้วยกัน นับเป็นความเสี่ยงภัยอย่างสูง ผมยังจดจำภาพการให้สัมภาษณ์ในโทรทัศน์ช่องหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะที่พลตำรวจเอกสมเพียรได้เดินทางมาร้องเรียนกับพลตำรวจเอกปทีปตันประเสริฐผู้รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น หลังการแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจระดับตั้งแต่รองสารวัตรถึงผู้บังคับการ ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคำสั่งแต่งตั้งโยกย้าย เพราะพลตำรวจเอกสมเพียรได้ขอให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาโยกย้ายไปเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรกันตังจังหวัดตรัง พื้นที่ของตำรวจภูธรภาคเก้าซึ่งมีตำแหน่งว่างอยู่และเห็นว่าเป็นปีสุดท้ายก่อนที่จะเกษียณราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้แล้ว หลังจากที่รับราชการตำรวจตั้งแต่ชั้นประทวนมาเป็นเวลา สี่สิบ ปี แต่สุดท้ายไม่ได้รับการพิจารณาโดยไม่ทราบเหตุผลชัดเจน จนต้องร้องเรียนเรื่องนี้ให้รัฐบาลรับทราบจากเดิมได้มีกระแสข่าวกล่าวว่าผู้บังคับบัญชากำหนดให้พลตำรวจเอกสมเพียร จะได้มาดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกันตังจังหวัดตรัง แต่ต้องหลีกทางให้กับนายตำรวจอีกคนหนึ่งที่ย้ายมาจากสถานีตำรวจภูธรหาดสำราญจังหวัดตรัง โดยจะต้อง ย้ายพลตำรวจเอกสมเพียรไปเป็นผู้กำกับการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังแทนคนเดิมที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ในที่สุดต้องหลีกทางให้นายตำรวจอีกคนหนึ่งที่ถูกผู้บังคับบัญชาต้องการให้ย้ายออกจากตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ไปประจำสถานีตำรวจภูธรบันนังสตา แต่เนื่องจากนายตำรวจคนนั้นไม่อยากย้ายไปอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้วิ่งเต้นกับนักการเมืองในจังหวัดสงขลาและจังหวัดตรังให้ย้ายตนไปเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองตรังแทน โดยพลตำรวจเอกสมเพียรต้องดำรงตำแหน่งในที่เดิม นี่คือบทสะท้อนของสังคมไทยที่กล่าวว่าคนดีไม่มีที่จะยืนก็คงจะเป็นจริงดังที่จ่าเพียรได้รับการตอบสนองจากระบบอุปถัมภ์ของระบบราชการไทย คำพูดตัดบทด้วยความน้อยใจของจ่าเพียรในครั้งนั้นเขาได้พูดว่า ขอให้ผู้บังคับบัญชาได้ดูแลตำรวจในสามจังหวัดภาคใต้ที่ต้องเสี่ยงอันตรายเสี่ยงภัยให้ได้รับความเป็นธรรมไม่ใช่ว่าตำรวจในสามจังหวัดเป็นลูกเมียน้อยพวกท่านเอาแต่ดูแลเฉพาะตำรวจส่วนกลางคือนครบาลสอบสวนกลางเท่านั้น หลังจากจ่าเพียรเข้ามาร้องเรียนเพื่อหาความเป็นธรรมแล้วเขาก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่ดังเดิมอย่างเข้มแข็ง นับเป็นข่าวเศร้าของวงการศรีกากีและประเทศชาติ ที่ต้องสูญเสียนายตำรวจมือดีผู้เสียสละต่อสู้กับโจรใต้มาเป็นเวลาหลายปีอย่างพันตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยาหรือจ่าเพียร ผู้บังคับการตำรวจภูธรสถานีบันนังสตายะลา โดยเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พันตำรวจเอกสมเพียรต้องพลีชีพจากเหตุการณ์ที่คนร้ายลอบวางระเบิดไว้ใต้ถนน ระหว่างที่รถของพันตำรวจเอกสมเพียรแล่นผ่านมาขณะเดินทางไปเยี่ยมเยียนชาวบ้าน ก่อนที่พันตำรวจเอกสมเพียรจะเสียชีวิตเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว และมีลูกน้องอีกสามคนได้รับบาดเจ็บสาหัส ภายหลังการสิ้นลมหายใจของพันตำรวจเอกสมเพียรดูเหมือนว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่อนข้างจะกระตือรือร้นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องร้องเรียนที่พันตำรวจเอกสมเพียรไปร้องเรียนกับนายกรัฐมนตรี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องมาจากสื่อทุกแขนงได้นำเสนอเรื่องราวความเป็นนักสู้ผู้กล้า ของพันตำรวจเอกสมเพียรไปสู่สาธารณชนแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมต้องขอชื่นชมในน้ำใจอันประเสริฐ ของภริยาวีรบุรุษบูโด คือนางพิมชนาภูวพงศ์พิทักษ์ ผู้ต้องปวดร้าวและเจ็บปวดกับผู้บังคับบัญชาของสามีซึ่งเธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าสามีเคยบอกว่าก่อนเกษียณราชการอยากจะขอเข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและชีวิตของสามีเมื่ออยู่บ้านก็เหมือนกับตาแก่คนหนึ่ง ที่อยู่บ้านเลี้ยงหลาน เป็นคนใจดีไม่ว่ากับครอบครัวหรือลูกน้อง และเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาไม่กลัวใคร ชีวิตในครอบครัวไม่เคยมีวันปีใหม่ไม่มีวันสงกรานต์หรือเทศกาลสำคัญใดๆเพราะสามีบอกว่าจะต้องไปอยู่โรงพักเตรียมความพร้อมและดูแลลูกน้อง จึงต้องทนอดกลั้นมาโดยตลอด สุดท้ายนี้อยากจะบอกกับสามีว่าพ่อผิดคำพูดที่พ่อบอกว่าจะไม่ขอตายในเครื่องแบบ เมื่อเกษียณอยากจะไปนั่งร้านน้ำชานินทาเพื่อน อยากจะอยู่กับครอบครัวที่มีทั้งพ่อแม่ลูกและหลานๆพร้อมหน้า แต่ก็ต้องมาเสียชีวิตไปก่อน นางพิมชนากล่าวทั้งน้ำตา หลับและพักผ่อนให้สบายเถิด วีรบุรุษผู้กล้า พวกเราสัญญาว่า จะไม่ลืมชายร่างท้วมผิวคล้ำในชุดหมวกแก๊ป ชุดสนาม ที่พร้อมลุย และนำลูกน้องปราบภัยรีจนนาทีสุดท้าย จ่าเพียรคือคนดีคนจริง และเป็นวีรบุรุษแท้จริงมิใช่วีรบุรุษที่มาจากการสร้างภาพเหมือนใครบางคน เรื่องราวของจ่าเพียรจึงขอจบลงเพียงเท่านี้ คงต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมเขียนยากมากเพราะต้องใช้ข้อมูลจากหลากหลายเป็นพิเศษโดยการอ่านเพิ่มเติมจากวิกิพีเดีย หนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆและผนวกกับการได้รับชมข่าวเก่าๆในอดีต ที่ต้องจดจำมาเรียบเรียงการเขียน และหากมีข้อผิดพลาดใดๆก็ต้องขออภัย แต่หากมีส่วนดีก็ขอมอบไว้ให้บุรุษผู้กล้า พลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา ขอบคุณลุงยามรายการสองยามที่กรุณาถ่ายทอดเรื่องราวให้แฟนคลับได้รับฟังรับชมพบกันในครั้งต่อไปครับ สวัสดี ขลุ่ยบ้านข่อย สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับรายการสองยามถ้าจะมีความดีมีบุญกุศลอยู่บ้างผู้ดำเนินรายการและทีมงานขอน้อมนำบุญกุศลอันนั้นจงนำท่านพันตำรวจเอกสมเพียรไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ